พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีรองประธานสหพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนค่ะ และสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันเปิดการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียรุ่นประชาชนครั้งที่ 44 และการแข่งขันจักรยานประเภทถนนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 31 และการแข่งขันจักรยานคนพิการชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 13 ระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการ ณ บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยในวันนี้เองค่ะเป็นการแข่งขันในวันที่ 9 ค่ะของรุ่นประชาชนทั่วไปหญิง และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งจะไปเข้าเส้นชัยที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตร รวมระยะทางแล้วจำนวน 108.80 กิโลเมตรค่ะ
ทั้งนี้ประเทศไทยของเรานะคะได้รับเกียรติจากสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียโดยมีสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการจัดขึ้นโดยมีชาติต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 30 ประเทศประกอบด้วยประเทศอัฟกานิสถาน บาเรน สหรัฐประชาชนจีน ไทเป ฮ่องกง อินโดนีเซีย อินเดีย อิหร่าน อิรัก ญี่ปุ่น จอร์แดน คาซัคสถาน เกาหลีใต้ เป็นต้นนะคะ และก็ประเทศไทยของเราสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 600 คน การแข่งขันจะเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนสะสม เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 34 ณ ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ในปี 2028 ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าในช่วงนี้ใครที่เห็นขบวนจักรยานผ่านไปผ่านมาก็ให้ความสะดวกเขาหน่อยหลบทางเขาหน่อยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุละกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะ ในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยนะคะ เขามาเยือนในครั้งนี้ถ้าเขาประทับใจครั้งหน้าเขาก็จะกลับมาเยือนประเทศไทยของเราอีกค่ะ